ไปไม่ต้องมากัดมือแม่รู้เปล่าเนี่ยแทะไปนะแม่จะดองดูหนังเกาหลีแล้วนะแม่ดูไม่จบสัทีไอริสเนี่ยไอริสเนี่ยไม่จบสัทีเลยเปิดตั้งท่าดูได้แป๊บหนึ่งกระโดดขึ้นมานั่งทับโทรทรงโทรศัพท์คว่ำอ่ะนอนนะค้ามันเยอะเว้ย ข้ามันเยอะเว้อะอะจับให้อ่ะซิอเวอร์อะอะืดออีๆอด็อ่ะอกเด็กเดเด็กเด็อะอไปเด็กน้อย นอนใครตัวที่นอนใครออกมาเลยตัวอยู่อยู่ตรงไหนที่นอนตัวเองอยู่ไหนที่นอนตัวเองอยู่ไหนไหนไปนอนที่ไหนนี่นีน่เข้าโกงไปเลยเข้ารูลไปนี่นี่แล้วปิทำไมประตูปิดอ่ะนี่เข้าไปเลยนี่เข้าไปเลยไปเลยเข้าเลยเข้าไปนอนในบล็อกเลยเนี่ยเดยกกระโดดอีกกระโดดใส่ยเดตเยึดตก คนนี้นะนั่นแหละนอนอยู่นั้นแหละมันเคยโผล่ได้เมื่อกงวันนี่โอเปิดอันนี้ออกไงคะเมื่อกลางวันโอ๊ะออกไปเลยทั้งอันไงให้มันมองเห็นมันเคยมันเคยโผล่ออกมาได้เอออยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นไปเลยฮะเออ แม่จะเอาไว้ไปขังที่ลบบุรีเนี่ยเวลาไปที่เล่นลบบุรีเนี่ยลูออยู่ไหน่ลูกบอลออกมาลูกบอลอยู่อนอูนทำลายข้าของทำลายข้าของตบตบเดี๋ยวเธอไม่ต้องหันมาไม่ต้องหันมาจะ,จะตบให้ตบให้ฟันร่วงเลยตบให้ฟันร่วงเลยนอนไปเออ วัวน,นี่นะหไม่ได้ไทำไมล่ะมันหนีอยู่เอา <Anyone? S 3> <c oughs> อๆแม่แยง่งแล้วไม่ให้เข้าไ,ออไม่ให้เข้าไปไม่ให้เข้าหนีเลยหนีเลยเบึ้งเัดกัดดีนักชอบกัดดีนักป่มตัดตัดตัวไปไม่ต้องเลยออกไปไม่ให้เข้าเปิดประตูแล้วชอบจัดเขาดีนะไปเลย <c oughs> ใส่กันไปสองคนเลยไหมไปอยู่ข้างในสองคนสองคนก็ต้องกัดตายเลยไปแล้วเออไม่ต้องเข้าเลยนอนเลยดินอนเข้าเลยอ่าอย่างเงี้ยจะเข้าทีเมื่อกี้จะออกไมต้องปีเลยปีเลยดูดูวันดูวันคาเพิร์ดคาเพิร์ลงมาเดี๋ยวพังไปเลยแม่นอนเลยดิไปไม่ต้องมายุ่ง

ช่ยด้วยเด็กังเด็ดังช่ยดวหมากกันโอ้ยโโโกากันสคนเลยนะเนี่ยโอยโอยด้่ด่ด้วยาเพิมารเพิมานี่ดูเพิออกไปกระเพิร์ดดัาดดี จัดกระจายนะเห็นไหม <bitcoin. S 1> เน็คนข้าไปตรงนู้นข้าไปตรงนี้นะนะเห็นไหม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 นี่ยังไม่หมดนะอันนี้คือสี่ทุ่มครึ่งอืมอืมอืมผลออกมาหมดทั้งตะก้าเลยแล้วใครจะเก็บแม่ให้ป้าเก็บแล้วงานนี้แม่ไม่เก็บแล้วเก็บมาทั้งวันละเหนื่อยมากหลังจากสู้รบปบมือกันในกรงเมื่อกี้ในในในกรงสีชมพูเมื่อกี้ สภาพตอนนี้เป็นแบบนี้ค่ะอ่ะเล่นไปนะแม่คุมโปงแล้วแม่กินยานอนหลับแล้วแม่นอนแล้วจะขี้จะเยี่ยวจะเล่นขี้แล้วก็เต็มที่เลยนะแม่ไม่สนละ